เหมือนจีแป้งเป็นผู้ชายเนาะ <laughs> อุ้ยมีตัว มีตัวเด้อ
ขอของหน่อย
ไหนวะ อุ้ยโดนอ้อม โอ้ยไหนวะ น่าเล่นสามสามเกมสี่เกมแล้วสลับกันเล่นสลับกันเล่น ไม่เคยท้อ ทำไมกดไม่ได้อะขอบคุณโรซ่าครับผม สลับกันเล่น น้องพรถ้าจะเล่นบอกได้นะขอบคุณหัวใจส้มๆครับผม สลับกันเล่นเด้อ
ผมเล่นไม่ได้
อุ้ยเหมียวเหมียว ขอบคุณเหมียวเหมียวครับ เหมียวเหมียวสี่สิบตัว มามาทั้งฟาร์มเลยเหมียวเหมียวมาทั้งฟาร์มขอบคุณครับน้องทอน เหมียวเหมียวมาทั้งฟาร์มเลย น้องทอนเล่นไหมอ่ะ ทอนเล่นไหมทอน ว่างคนหนึ่งครับผม ว่างคนหนึ่ง อันนี้ผู้ใดอ่ะ ขอบคุณดอกกุหลาบสามสิบดอกครับผม แมวมาทั้งฟาร์ม ดอกกุหลาบมาทั้งสวนเลยทีเดียว ขอบคุณครับผม
โอ้ยเด็กคนนี้ทำไมเธอถึงน่ารักจังโอ้ยเด็กคนนี้เธอน่ะโคตรน่ารักเลยยังกับอยู่ในฝันน่ารักจนเก็บไปฝั รรค์เลย เธอน่ารักเกินไปหรือเปล่า โอ้ยเด็กคนนี้ทำไมเธอถึงน่ารักจัง โอ้ยเด็กคนนี้ เธอน่ะโคตรน่ารักเลย โอ้ยเด็กคนนี้ โอ้ยเด็กคนนี้ เธอน่ารักเกินคำบรรยาย ใครก็รู้ว่าเธอน่ะโคตรฮอต เธอน่ะโคตรจะน่ารักน่ารัก